เหล็กนะ ตามที่ท่านวิทยากรได้กล่าวถึงนะครับเรื่องของการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านได้พระราชทานอาชีพโคนมให้กับ ประชาชนชาวมวกเหล็กนะครับแล้วตั้งแต่ 60 ปีที่แล้วนะครับก็จะเรียกว่าก็เป็นตำนานนะครับทุกคนก็รับรู้
กับปัญหาในเรื่องของโรคระบาด
อืม
ที่อุบัติใหม่เกิดขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยซบเซาลงไป
มันซบเซาลงจริงๆนะฮะ
ใช่ฉะนั้นเราจึงได้ฟื้นฟูให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ โดยต้องอาศัยในเรื่องของการท่องเที่ยวนี่แหละนะครับดึงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพื้น
ถูกต้องค่ะ
คาวบอยนะครับก็มาท่องเที่ยวในเทศกาลตำนานคาวบอยของพวกเรานะครับเทศบาลตำบลมวกเหล็กร่วมกับอำเภอมวกเหล็กและจังหวัดสระบุรีในศุกร์วันที่ 2 ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2565 ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมการแถลงข่าว ซึ่งถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลมวกเหล็กร่วมกับอำเภอมวกเหล็กร่วมกับจังหวัดสระบุรีในการจัดงานเทศกาลตำนานคาวบอยครั้งที่ 3 ขึ้นมา จุดประสงค์อยากใหญ่ใจความจริงๆเรา ห่าง เหิน 2 ปีมาไม่ได้จัดงานนะครับทำให้
ครับแล้วก็รวมถึงเรื่องการ ชมช็อปชิมอาหารอร่อยขึ้นชื่อนะครับจากปลัดอำเภอมวกเหล็กวันนี้ก็มาเป็นผู้แทนท่านนายอำเภอนะครับเนื่องจากท่านนายอำเภอท่านเก่าได้ย้ายไปรับตำแหน่งใหม่นะครับก็ ผมขอเรียนนะครับว่าทางอำเภอมวกเหล็กเนี่ยมีความยินดีนะครับอย่างยิ่งที่จะจัดงานเทศกาลคาวบอยมวกเหล็กครั้งที่3ในระหว่างวันที่
ที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาในพื้นที่อำเภอมวกเหล็กระหว่างการจัดงานทั้ง3วันเนี่ยครับหรือว่าอาจจะมาก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น่ต้องเรียนถาม
ค่ะ ใช
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านเนี่ย จะช่วยออกมาสร้างสีสันให้กับจังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดสระบุรีก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวมวกเหล็กทางตำบลมวกเหล็กเนี่ยได้ไม่ว่าจะเป็นที่พระพุทธบาทที่อำเภอเมืองนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมที่
นะครับ ปีนี้เนี่ยเราจะเริ่ม วันแรกคือวันที่ 20 มกราคม 2566 องค์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจะเสด็จเปิดงานโคนมแห่งชาติเวลาในปีนี้ที่เราเห็นถ้าเกิดท่านเข้ากรุงเทพจะเห็นป้ายใหญ่ๆจะขึ้นโอเมก้าทั่วประเทศเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์นมที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะฮะหรือว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรามีลานช้าง
ปรบมือตามนิดนึงค่ะ อ่า